Supercapacitor ใช้แทนแบตเตอรี่ได้หรือไม่
เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแบตเตอรี่นะครับเราจะใช้ทดสอบด้วยหรือเปล่าครับวันนี้ เราจะไม่ใช้แบตเตอรี่ในการทดสอบนะครับผมเพราะมันอาจจะอยู่ได้นานเป็น สองสาม วันเลยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับชุดที่เราจะเอามาทดสอบว่าคาปาซิเตอร์ใช้แทนแบตเตอรี่ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเอ่อชุดไฟฉาย ดี ไอ วาย ของเรานะครับเราก็ได้เพิ่มมิเตอร์เข้าไปนะครับเพื่อวัดดูระดับแรงดันนะครับผมโดยจะวัดไปจนกระทั่งหลอดไฟสีแดงคือแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือหมดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนเลยนะครับว่า Supercapacitor เนี่ยครับที่ความจุนักความจุหนาเนี่ยครับผมเทียบกับตัวคาปาซิเตอร์ที่ตัวใหญ่แบบนี้ครับมันต่างกันมากหรือเปล่านะครับผมก็เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ได้ใส่ตัวคาปาซิเตอร์ค่า หกพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะครับเข้าไปแล้วนะครับผมดูนะครับว่ามันสามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้กี่วินาทีนะครับผม แค่เปิดมา มันก็หมดเลยนะครับท่านผู้ชม ยังเหลือไว้ให้ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่อ่อนอยู่นะครับ อ่า ก็ถือว่ามันหมดแล้วนะครับผมเร็วมากครับท่านผู้ชมไม่กี่วินาที ต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ถึงคิวของ Supercapacitor แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องชาร์จกันก่อนนะครับผมอาจจะใช้เวลาชาร์จระดับหนึ่ง อ่าครับท่านผู้ชมก็โอเคแล้วล่ะครับผม เราก็ชาร์จถึงระดับสัก สี่จุดสอง สี่จุดสาม โวลต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่เลยนะครับท่านผู้ชมเราก็ประกอบ Supercapacitor เข้ากับ ไฟฉายของเรียบร้อยนะครับเราจะลองเปิดดูกัน นี่ครับผม ไฟฉายทำงานได้นะครับ นี่ครับมิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้าเนี่ยครับก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เราชาร์จจนแบตเต็มนะครับผมเราลองเอาไปใช้งานจริงกันดูนะครับว่ามันใช้ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผม อู้ท่านผู้ชมครับมันทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็เหมือนไฟฉายทั่วไปอันนึงเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับ ไฟฉาย ที่เราใช้ Supercapacitor นะครับแทนแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะใช้ได้นานกี่นาทีนะครับหรือเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมถ้ามันเกินหนึ่งชั่วโมงผมก็จะหยุดถ่ายนะครับผมนะก็ถือว่ามันใช้แทนได้นะครับ อ่าเราลองไปดูดีกว่าครับว่าใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับมันถึงจะหมด เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะจับเวลากันนะครับว่าใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับถึงจะดับถ้าหากว่ามันนานเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอ หยุดเอาไว้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับผมและถือว่ามันสามารถใช้แทนแบตเตอรี่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองไปเปิดดูกันเลยครับว่าจะได้ยาวนานถึง เป็นชั่วโมงเลยไหมครับ เริ่มเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงหนึ่งชั่วโมงจนได้นะครับยังไม่หมดเลยแต่ก็ใกล้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับสรุปนะครับผมตามที่ผมพูดเอาไว้เลยนะครับผม มันเปิดใช้งานได้ยาวนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับเพราะเมื่อกี้เราได้ทดลองจับเวลาไปแล้วนะครับมันเลยหนึ่งชั่วโมงมาแล้วนะครับผมนี่พลังงานมันก็ยังเหลืออยู่นะครับผมคิดเห็นว่ามันใช้แทนแบตเตอรี่ได้นะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการนำคาปาซิเตอร์นะครับ supercapacitor นะครับไปทดแทนแบตเตอรี่นะครับทำได้หรือเปล่าก็อย่าก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้นะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยนะครับว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะ เอา supercapacitor มาใช้แทนแบตเตอรี่ได้หรือเปล่าครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนให้กับช่องท่านผู้นำ Sippakorn ของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับเราจะทดลองอะไรเกี่ยวกับ supercapacitor หรือทดลองอะไรเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับผม